ต่อกันที่สินค้าที่ตรวจพบนะคะ เตรียมลักลอบเข้าสู่เพื่อนบ้านเราอีกแล้ว คราวนี้ไม่ใช่เรื่องของทองแล้วนะแต่ว่าเป็นซากไก่
ครับ
จำนวน 60 กล่องนะคะ ทหารกองกำลังบูรพาตรวจยึดได้ค่ะในพื้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเราค่ะ เจ้าหน้าที่กองกำลังบูรพาหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศชุดควบคุมกรมทหารพรานที่ 12 ค่ะ ร่วมกันตรวจยึดซากไก่ชำแหละ 60 กล่องนะคะ ใกล้กับจุดผ่อนปรนบ้านหนองปรืออำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว คือเจ้าหน้าที่เนี่ยไปพบเข้ากับรถเข็นต้องสงสัย 2 คัน บรรทุกกล่องกระดาษจำนวนมาก ซุกซ่อนอยู่ในไร่อ้อยใกล้แนวชายแดน แม้ว่าจะไม่พบตัวผู้กระทำผิด แต่เชื่อว่าเป็นการลักลอบนำเข้าเพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนโปรตีน ในพื้นที่ชายแดนฝั่งกัมพูชาที่มีความต้องการเนื้อสัตว์สูง เจ้าหน้าที่จึงส่งมอบของกลางทั้งหมดให้กับด่านกักกันสัตว์สระแก้วเพื่อทำลายตามระเบียบต่อไปนะคะ การปฏิบัติการครั้งนี้ไม่เป็นเพียงการสกัดกั้นการค้าผิดกฎหมาย แต่ยังช่วยป้องกันการแพร่ระบาดของโรคระบาดสัตว์ที่อาจส่งผลกระทบต่อทั้งสองประเทศด้วย อันนี้ไม่ใช่ 60,000 ล้านนะ อันนี้ 60 กล่อง
ครับไม่ใช่นำเข้ามาจากกัมพูชานะเตรียมที่จะส่งใช่ไหม
คือมุ่งหวังจะ ส่งไปทางนั้น เพราะว่าต้องการโปรตีน
จะส่งจากประเทศไทยไปกัมพูชานี่จะบอกว่าไก่ก็ไม่ให้กิน
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ไม่ให้เอาไปทำลายทิ้ง
อันนี้เป็นแบบลักลอบไง
มันผิดกฎหมายนะครับและช่วงนี้ก็ไม่ได้ให้ส่งออกไปอยู่แล้วด้วยนะครับท่านผู้ชม